พวกเรานะมีชื่อว่า แก๊งร็อกเก็ตยังไงล่ะ
รู้เรื่องราวให้กระจ่าง
พวกเราก็พร้อมที่จะแถลงไข
เพื่อปกป้องไม่ให้โลกถูกทำลาย เพื่อปกป้องสันติภาพของโลกใบนี้ เผยความสู้แห่งสัจธรรมและความรัก เอ้ย ตัวโกผู้แสนน่ารักและทรงเสน่ห์
บุษชิ
โคจิโร่
เราสองคนแก๊งร็อกเก็ตแห่งจักรวาล
ไวท์ฮอลล์พรุ่งนี้ที่สดใสรอเราอยู่
ฉันเวฟ เออ ส่วนฉันไผ่ โฮโฮโฮ ส่วนอีกคนหนึ่งก็สคริปเจ้าแกะ เจ้าแกะยังไงล่ะ
แวบส่วนฉันเนียสเหมียวเหงางา
เอ้ยเลิกพูดได้แล้วนะตัวเราควรจะเพ่นนะตอนนี้ โอ้เป็นความคิดที่ดีเลยพี่โคเธอฉลาดมากๆเลยนะเนี่ย เออ เอาล่ะเอาล่ะเจ้าหญิงแล้วเจอกันในครั้งหน้านะ โอ้ลางไม่ดีอีกแล้ว
ลางไม่ดีอีกแล้ว
ฮัลโหลสวัสดีครับ โอเค สวัสดีครับ ต้อนรับคนเข้าสู่เกมที่มีชื่อว่า Heartbeat นั่นเอง อ่า โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ตรงที่หน้า อ่า storage แล้วนะครับ เป็นเหมือนที่เก็บของเนาะจากคลิปที่แล้วนะครับ เราเนี่ยก็ได้พาตัวของทรอสนะครับ นี่น้องทรอสนะครับ นี่น้องหน้า หน้าปากเลขสามกับหัวนะครับ <laughs> คนน้องคนนี้นะครับ เป็นเซอร์เบลัสเนาะ ตอนนี้ก็คือพามาหาเพื่อนของน้องนะครับ ชื่อว่า อ่า เร็กนั่นเองโอเค ตอนนี้เราก็อยู่หน้าตรงนี้แล้วนะครับ ที่น่าจะเป็นสถานที่ที่เล็กน่าจะอยู่นะครับ โอเค เราเข้าไปเลยว่าเร็กเนี่ยเขาจะหน้าตาเป็นไง แล้วเขาเนี่ยอยู่ในสถานการณ์แบบไหน โอเค เข้าไปกันเลย เอ้ย ฉันว่าฉันนะเหยียบอะไรสักอย่างอยู่ละ โอ้ย ทางนี้ครับ ทางนี้ เชื่อผมนะ โอเค ผมได้กลิ่นของเล็กอยู่ใกล้ๆนี้ เอ้ย เดี๋ยวประมาณน้องเป็นผู้หญิงไม่ใช่หรอวะ เอามามามาเปลี่ยนเปลี่ยนเราเปลี่ยนสรรพนาม อ่า ฉันว่าฉันได้กลิ่นอะไรสักอย่างเป็นเหมือนปลาเนาะ ปลาอย่างนั้นเหรอ เธอพูดอย่างนั้นอย่างนั้นเหรอ โอ้โอ้นั่นมัน อ่า เล็กนี่นาฉันรู้ จมูกของฉันไม่เคยพลาดใช่ไหมล่ะจ๊ะ หืม เฮ้ย เฮ้ยน้องน่ารักอะ <laughs> เป็นเหมือนกับไอ้นั่นอะไอ้อะไรวะในในโยไควอสอะไอ อีอีเสือในโยไควอสอะชื่ออะไรเมล่าเมไลออนอะเออนั่นอะ หืม ทอด ไม่ นี่ไม่ใช่เวลาที่ดีเลยนะ ไปซะ โยโฮ ว่าไงเพื่อน แล้วก็แมวเลี้ยงอย่างนั้นเหรอแมวบ้าน เออฟือฟือฟือ นี่มันเป็นเวลาที่ดีจริงๆ perfect เลย perfect เฮ้ย ฉันไม่เคยต้องการเซบาสมาก่อนเลยนะเนี่ย ยก ไหนบอกว่าจะเอาตัวเจ้าหญิงมาให้ฉันยังไงล่ะ พวกแกมันบ้าไปแล้ว ฉันน่ะ อ่า ฉันไม่คิดจะกลับไปหรอกนะ ไม่มีทาง ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีก็ตามแต่ เฮ้ย เงียบเงียบหน่อย อ่า ฉันรู้แผนของเธอนะ เธอต้องการที่จะ มาล่าพวกเราละสิ แต่แย่หน่อยนะ พวกเราจะล่าเธอกลับ แล้วก็เอาค่าหัวเธอไปด้วย เฮ้ย งั้นเหรอเนี่ย อ๋อ ฉันรอไม่ไหวแล้วที่อาจจะได้เห็นหน้าของพวกทหารของยอร์กนะ <coughs> อะไรนะ ฉันไม่กลัวหรอกนะไอ้พวกสมองปลาเอ้ย ไอ้ ไอ้เจ้าดูดี little furball ฉันน่ะไม่รู้จะพูดอะไรกับแกแล้วนะ น่าจะเป็นแก๊งสามปลาเนาะ ไอ้ฉันน่ะไม่มีเธอน่ะควรที่จะอ่านพวกนวนิยายของมนุษย์ให้น้อยลงนะ แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในปราสาทซะบ้าง อ่าใช่แล้ว พวกเรานะ พวกเรานะมีชื่อว่า แก๊งร็อกเก็ตยังไงล่ะ
รู้เรื่องราวให้กระจ่าง
พวกเราก็พร้อมที่จะแถลงไข
เพื่อปกป้องไม่ให้โลกถูกทำลาย เพื่อปกป้องสันติภาพของโลกใบนี้ เผยความชั่วแห่งสัจธรรมและความรัก เอ้ย ตัวโกผู้แสนน่ารักและทรงเสน่ห์
บุษชิ
โคจิโร่
เราสองคนแก๊งร็อกเก็ตแห่งจักรวาล
ไวท์ฮอลล์พรุ่งนี้ที่สดใสรอเราอยู่
ฉันเวฟ เออ ส่วนฉันไผ่ โฮโฮโฮ ส่วนอีกคนหนึ่งก็สคริปต์เจ้าแกะ เจ้าแกะยังไงล่ะ
แวบส่วนฉันเนียเหนียวเหงางา
เฮ้ย พวกแกนี่มันแปลกจริงๆอะไรรู้ไหม แล้วพวกแกนี่ก็ stalker ฉันมาตลอดเลยนะ stalker อย่างนั้นเหรอ ฟังแล้วดูไม่น่าฟังเลย เอาละเอาละพวกเราก็แค่ต้องการเงินเข้ากระเป๋านิดหน่อยเท่านั้นล่ะนะ มาอยู่กับพวกเราแก๊งร็อกเก็ตซะเถอะ ถึงแม้ว่าพวกเราจะไม่มีกระเป๋าก็ตามทีนะ อ่า เงียบนะพิเคล โยโฮโฮ โอเค เฮ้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  ตอนนี้พวกเธอนะอยู่ในปัญหาซะแล้ว เอาล่ะเอาล่ะ ยอมให้พวกเราจับซะโดยดีเธอ อะไรนะฉันไม่มีทางฉันไม่มีทางให้พวกแกล่าค่าหัวฉันไปขึ้นเงินรางวัลหรอกนะ หืมหืม แต่ว่าพวกเราจะพาเธอไปที่ปราสาทนะ ไม่ฉันจะไม่ยอมแน่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แป๊บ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 คือแต่ว่าเพิ่งเห็นเพิ่งเห็นชีชีคือคือเล็กเล็กมึงเองเองเป็นตัวเมียเหรอ คือเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไม่ไม่ผมเอ้ยตัวเมียตัวผู้วะ คือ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 ทอสนะครับใช้แทนเล็กว่าชีนะครับเนี่ย she not going back here ก็คือเธอจะไม่ไปแน่ๆตามที่ว่าแกนั่นวูฟแต่เล็กคือตัวเมียว <laughs> ไม่หรือว่าตัวผู้ผมผมว่ามันได้คล้ายตัวผู้มากกว่านะ ฉันจะ นี่นี่แปลงร่างดุดันทรงพลังไม่เกรงใจใครฉันจะกินพวกแก ไอ้มาพวกเธอคงดู perfect นะบนทาท่าซอสนะ โอ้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 ยตายแล้ว เออทหารของยอร์กพูดแบบนี้แถมเป็นเซอร์เบลัสด้วยอืม เฮ้ยพวกเราไม่มีเวลามาเล่นด้วยหรอกนะ อย่างแรกเลยพวกเราจะต้องอ่าทำยังไงกันดีล่ะจ๊ะ เฮ้ย เอ้ยเลิกพูดได้แล้วนะพวกเราควรจะเพ่นนะตอนนี้ โอ้เป็นความคิดที่ดีเลยพี่โคเธอฉลาดมากๆเลยนะเนี่ย เออ เอาล่ะเอาล่ะเจ้าหญิงแล้วเจอกันในครั้งหน้านะ โอ้ลางไม่ดีอีกแล้ว
ลางไม่ดีอีกแล้ว
เฮ้ยแย่จริงๆเลย เอ้าในที่สุดพวกเราก็ได้เจอกันแล้วใช่ไหมเล็ก ผมดูยังไงก็ตัวผู้อะ <laughs> ใช่ไหม หรือว่าผมอ่านผิดวะ คือดูดูยังไงเล็กก็ตัวผู้ปะวะ ฉันไม่สนหรอกนะไอ้พวกแก๊งล็อกเก็ตแห่งจักรยานอะไรพวกนั้นน่ะ เอาล่ะฉันก็ไม่อยากกลับบ้านด้วย อ่าแต่ว่าคอของฉันฉันต้องหามันอ่ะนะ ฉันต้องหาที่ที่แบบว่าจะสามารถไอ้นี่มันได้ ไม่ไม่มีคนขโมยมันไปนี่นา หรือว่าเจ้าสามคนนั้น อ๋อไม่ใช่นะไม่ต้องเป็นห่วงนะ พวกนั้นมันก็เป็นแค่ทหารรับจ้างนะพวกมันแตะต้องฉันไม่ได้หรอก แต่ฉันอยากรู้จริงๆว่าใครเป็นคนขโมยอ่าชิ้นส่วนของฉันไป ฉันจะต่อยหน้ามันเองนะ พวกมันเป็นอ่า Real Song of Wisp Mock มันเป็นม็อกที่อ่าแข็งแกร่งนะครับ แล้วเป็น Wisp น่าจะเป็นเหมือนพวกตัวต่อนะครับน่าจะนะ เล็กไม่ต้องเป็นห่วงนะวูฟ ตอนนี้ที่สำคัญที่สุดก็คือเล็กโอเค ฉันก็โอเคแล้ว เอาล่ะอีฟ ตอนนี้นะพวกเรามีอีฟนะ ตอนนี้เป็นเหมือนกับ conjurer ที่แข็งแกร่งมากนี่ เขาช่วยฉันตามหา ขโมยด้วยล่ะ เฮ้ย โอ้ไม่ต้องห่วงนะถ้าหากว่ามีม็อกแถวไหนแล้วก็ที่กำลังโดนโจมตีจะเข้าไปช่วยมันเอง เฮ้ย ใช่ ดี โอ้ขอโทษนะ แต่ว่าฉันน่ะจะต้องกลับไปแล้วล่ะนะทอส แล้วก็เอ่อทำไมนายถึงมีร่างของมนุษย์ล่ะ พอดีว่าฉันน่ะทำสัญญากับใครสักคนหนึ่งนะ เขาเป็นมนุษย์ที่ค่อนข้างที่จะ society นิดๆนะนะ หรืออะไรสักอย่าง มันร่างที่ทำให้ฉันน่าแข็งแกร่งมากๆเลย แล้วก็ช่วยทำให้ฉันควบคุมอารมณ์ได้ด้วย อะไรนะทำสัญญาอย่างนั้นเหรอ โดยไม่ไม่มีฉันน่ะเนาะ โอ้ เอ่อ ถ้าอย่างนั้น เอ่อ เธอช่วยพาฉันไปหา human คนนั้นได้ไหม เออ คือว่า คือว่าคนนั้นไม่ใช่ฉันหรอกนะ คนที่ทำสัญญากับทรอสนะคือคนในซาลเบิร์กนะ ใช่แล้วเป็นมนุษย์คนอื่น เธอชื่อว่าจูนนะ เธอตลกดี โอ้ อย่างนั้นเหรอ โอเค เฮ้ย นายกำลังพูดถึงฉันอย่างนั้นเหรอเมื่อกี้ โอ้ไม่ครับคุณผู้หญิง ฉันน่ะ อ่า ฉันก็แค่คิดว่าฉันไม่สามารถละสายตาไปจากคนที่ใส่ผ้าคลุมเท่ๆได้เลย ฮะ โอ้โอ้โอ้ขอบคุณ เฮ้ ไม่เป็นไร ขอบคุณที่ช่วยฉันนะ เอาล่ะพวกเราไปหามนุษย์คนนั้นกันเถอะ เพื่อนใหม่ของทรอสน่ะ เย่เย่เย่ไปกันเถอะวูฟ โอ้แต่ว่าตอนหน้านั้น ฉันต้อง อ่า ยอมให้เธอถ่ายรูปด้วยสิ โอ้ไม่เอาน่า ฉันไม่ปล่อยให้นาย อ่า เจ็บปวดคนเดียวหรอก อ้าวพวกเราออกไปจากนี่กันเถอะ ตอนนี้ฝุ่นเต็มไปหัวฉันหมดแล้ว ไปกันเลย ทำไมนายต้อง อ่า ทำไม อยากออกนี่เร็วจังเลยล่ะ อ่า โอเค เดี๋ยวขอข้ามไปก่อนนะครับ โอเค น่าจะนี่แหละ เอาล่ะ ไปที่บ้านของหนูคนนั้นกันเถอะ ได้เลย โอ้เฮ้ย ทำไมมาขว้างพวกเราลงอย่างนี้ล่ะ ไปซะละ เพราะเราควรจะไปที่บ้านของจูนนะ โอ้ใช่ อ่า โอเค ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็คือสองคนนั้นอยู่ที่บ้านของจูนนะครับ อ่า นี่ ไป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  อ่า นี่เล็กได้ร่างมนุษย์แล้ว อืม เฮ้ย เดี๋ยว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 ขอขออนุญาตสกิน ขออนุญาตสแกนเมื่อกี้แป๊บนึง อืม อืม ตัวเมียเหรอวะ เอ๊ะ แต่เมื่อกี้ดูยังไงก็ตัวผู้นะ เอ๊ะ หรือว่า หรือว่า เอ้ย เดี๋ยวแบบ ผมงง งง งงกับเพศของเล็กแล้ว <laughs> คือเล็ก เล็กเองเป็นตัว ตัวเมีย ตัวเมียใช่ไหม แต่ทำไมตอนอยู่ร่างนั้นเหมือนตัวผู้เลยวะ โอเค งั้นเดี๋ยวช่างหัวเรื่องเพศไปก่อนเนาะ โอเค มา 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 โอเค ตอนนี้นะครับ ก็คือแบบว่า อ่า ทรอสนะครับ ก็คือขอบคุณเราเนาะ นี่ แล้วก็มอบสิ่งนี้ให้เราด้วยนะครับ เป็นเหมือนกับว่า ทรอสคอร์นะครับ เป็นเหมือนแกนกลางของทรอสนะครับ นี่ น่าจะเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ของพวกตัว เอ่อ พวกเนี้ย เออ มันอย่างนั้นเนาะ อ่า มันอย่างนั้นเนาะตอนนี้ อ๋อ เขาบอกว่าเขา happy แล้วนะครับ ที่ตอนนี้ อ่า เล็ก เล็ก ไอ้นี่ เล็กปลอดภัย แล้วก็ขอบคุณอีฟมากๆเลย โอเค มาคุยกับเล็กต่อ นี่ เล็กได้ร่างมนุษย์แล้ว นี่ เขาบอกว่าเขาดีใจมากเลยที่ว่าตอนนี้เขาสูงขึ้น ใช่ ตอนนี้เขาสามารถสบตากับทรอสได้แบบตัวต่อตัวแล้ว คืออยู่ในระดับเดียวกันนะครับ สายตาเดียวกัน ไม่ต้องเงยหน้าขึ้นแล้วปวดคอชิบหาย <laughs> โอเค ขอบคุณนะครับ นี่ประมาณอย่างนั้นเนาะ อ่า เขาบอกว่ามี อ่า เขาบอกว่าอะไรนะ เหมือนประมาณว่าตอนนี้เรายังต้องหาตัวของขโมยนะครับ ประมาณอย่างนั้นเนาะ อันนี้ผมพยายามที่จะแบบว่าตัด ตัดบทตรงนี้นิดนึงนะ เพราะว่ายังไงดีอะ คือ เอ่อ เดี๋ยวขอลดเสียงเกมลงเยอะๆเลยนะ โอเคมา ก็คือประมาณว่าตอนนี้เราต้องตามหาหัวขโมยนะครับ ที่ขโมยของของเล็กไป เออ ประมาณอย่างนั้นเนาะ ตอนนี้ อ่า โดยที่ อ่า แป๊บนะ แป๊บนะ เดี๋ยว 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 คืออันนี้ผมพยายามที่จะสรุปบทสนทนานะครับ เนื่องจากว่าผมไม่อยากให้เกมมันยาวเกินไป เพราะว่าเดี๋ยวจะมีอีกหลายอย่างนะครับ ที่ผมอยากจะทำในคลิปคลิปนี้เนาะ สำหรับเกมเกมนี้นะ โอเคมา ก็ประมาณว่านะครับ ตอนนี้ก็คือ อ่า เราก็ต้องตามหาคนคนที่ขโมยไปใช่ไหม ตามที่ผมบอก แต่ว่าปัญหาคือตอนนี้คือเราอ่ะไม่รู้ที่ตั้งของมันแน่นอน และจูนเนี่ยก็ได้บอกว่านะครับว่าเธอน่ะมีเหมือนกับว่าเป็นญาตินะครับ อยู่ที่เมืองเมืองนึง อ่า ซึ่งเมืองเมืองนั้นเนี่ย คือคนนั้นเนี่ยเป็น Conjurer เหมือนกัน แล้วก็มี อ่า ความสามารถในการค้นหา ซึ่งความสามารถในการค้นหาของคนคนนั้นเนี่ยคือแบบชัวร์มาก คือแบบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอะ คือดีกว่าจมูกของทรอสอีกอะ ประมาณอย่างนั้นอะ โอเค ทำให้ตอนนี้นะครับ พวกเราก็แบบว่าได้เร็กนะครับ มาร่วมปาร์ตี้เนาะ นี่ก็บอกนะครับว่าเร็กเนี่ยมีความสามารถในการฮิปฮอปนะครับเร็กเป็นคนชอบเต้นนะครับเออนี่เร็กก็สามารถกระโดดนะครับข้ามข้ามผ่านไอ้พวกสิ่งกีดขวางเล็กๆที่เราไม่สามารถไอ้นี่ได้นะ แล้วก็ได้ทอร่วมปาร์ตี้ด้วย หลังจากนั้นเนี่ยก็คือตัวของจูนเนี่ยก็ได้มอบอ่าสิ่งที่เรียกว่าเบ็ดตกปลาให้กับเรานะครับซึ่งเบ็ดตกปลาอันนี้เนี่ยใช้ใช้สำหรับตกปลานั่นแหละเออก็ตรงตามชื่อเนาะ <laughs> โอเคก็วิธีการตกปลาก็ประมาณนี้นะครับก็คือไปตกที่อ่าตรงบริเวณที่มันเป็นแหล่งน้ำเนาะ ซึ่งปลาเนี่ยไปทำอะไรปลาเนี่ยสามารถเอาไปให้กับอ่า เอาไปให้กับป้าจ่อยได้นะครับเออป้าจ่อยที่อยู่ในอ่ากระท่อมที่เขาให้สีนวลเรามาเออป้าจ่อยอ่ะ ซึ่งป้าจ่อยก็จะแบบว่ายังไงดีอ่ะถ้าสมมุติว่าเราเราให้ปลาให้ปลากับ เขาตามจำนวนที่แบบว่าเขาต้องการเนี่ยเราก็จะได้รางวัลด้วยมันอย่างนั้นเนาะ โอเคมาเดี๋ยวเรามาตกปลากันเลยดีกว่าเราตกปลากันดูเนาะ โอเคกด ดับเบิลยู นะครับนี่ อ่าเราให้สัญลักษณ์นี้ขึ้นนะครับแล้วก็กดลูกศรตามนี้เลยนะครับนี่ ง่ายเนาะ ง่ายกว่า Stardew Valley <laughs> โอเคมาเดี๋ยวผมจะทำการตกปลาไปจำนวนหนึ่งนะครับเพื่อไปดูนะครับว่าอ่า รางวัลที่มีเนี่ยมันมีอะไรบ้างโอเคเดี๋ยวขอข้ามตอนฉากตกปลาไปเนาะโอเคครับเกิดเหตุการณ์ที่แบบว่าผมตกปลามาได้ประมาณอ่าประมาณ สามสี่ ครั้งแต่ปัญหาคือปลาทุกตัวเป็นตัวเดียวกันหมดเลย <laughs> ปลาชนิดเดียวกันหมดเลยอ่ะคือปลานะครับคือแบบว่ามันต้องเป็นหลากหลายชนิดด้วยนะครับต้องชนิดไม่ซ้ำกันนะครับถึงจะสามารถเอาไปเอาไปแลกของได้ <laughs> ผมก็เลยเดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนที่ตกนะครับเออประมาณอย่างนั้นเนาะโอเคมาเดี๋ยวตอนนี้นะครับอ่าผมไม่มั่นใจนะครับว่าเราจะไปไหนกันต่อดีเพราะผมยังไม่รู้เส้นทางต่อเลย <laughs> อ๋อและมีหนึ่งจุดนะครับที่ผมจะพาไปดูนะครับคือจุดนี้นะครับนี่อ่าตอนแรกนะครับมันเป็นเหมือนกับว่าเป็นโดโจใช่ไหมเป็นเหมือนกับว่าเป็นยิมประมาณอย่างนั้นอ่ะที่จะมีพี่สาวนะครับที่หน้าตาคล้ายๆกับ อ่าคนผสมลิงอ่ะอยู่ตรงนี้อ่าซึ่งเราจะไม่สามารถเข้าไปได้ตอนนี้เราเข้าไปได้แล้วนะครับนี่ ซึ่งข้างในนะครับเป็น game shop นั่นเองอ่า นี่พี่สาวนี่ก็แนะนำตัวนะครับเพราะเธอชื่อหัววูคองนะครับนี่ เอาจริงๆป่ะตอนแรกอะผมนึกว่าเป็นยิมแบบยิมยิมแบบตามพวกโปเกมอนยิมเว้ย <laughs> แต่มามาไปมาเอ้ากลายเป็น game center ซะงั้น อ่าประมาณอย่างนั้นนะครับซึ่งใน game center นะครับก็จะมีนี่นะครับเป็นตู้กาชานั่นเองอ่า ในการใช้ตู้กาชานะครับก็คือเราจะต้องใช้โทเค็นนะครับนี่สี่โทเค็นในการสุ่มกาชานะครับ อ่ากาชาก็จะมีประมาณนี้นะครับเป็นเหมือนการ์ดนะครับการ์ดของตัวละครการ์ดของสถานที่เลยมันอย่างนั้นนะครับนี่เวกนะครับที่เราเจอเมื่อกี้เนาะ ในนี้ก็จะมีแบบว่าอะไรดีอ่ะก็จะมีแบบว่าตัวละครที่ชอบอะไรไม่ชอบอะไรแล้วก็งานอดิเรกนะครับประมาณอย่างนั้นเนาะแล้วก็ไปคำพูดประมาณอย่างนั้นนี่อย่างนี้ นี่มีอีฟรูมด้วยเป็นสถานที่ อ่ามีป้าจ่อยด้วยนะครับป้าจ่อยนี่ชอบอะไรอะไรง่ายๆนี่ แล้วก็มีอีฟที่โดนแปลงร่างไปด้วย วิแวมไพร์พัดล่ะ ประมาณนี้นะครับสำหรับการสุ่มกาชาเอากดผิด <laughs> เฮ้ยได้การ์ดทอสอ่ะการ์ดทอสแล้วแบบปีเลยนะเนี่ย ทอสเออทอสชอบเบอร์เกอร์นะอันนี้เพิ่งรู้แล้วก็ไม่ชอบอันนี้นะครับไม่ชอบอ่าจดหมายนะครับ อาดิเรกคือตีเทนนิสโอ้เพิ่งรู้เนี่ยน้องชอบตีเทนนิส เออเห็นซ้ายล่างไหมครับซ้ายล่างอันนี้เป็นเหมือนกับอ่าอะไรสักอย่างนะผมไม่มั่นใจนะแต่ว่าตรงกลางน่าจะเป็นธาตุนะครับน้องทอสเป็นธาตุมืดประมาณอย่างนั้น อ่ามีทอสล่างเซอร์เบลัสด้วย อันนี้แฟงนะคะเป็นตัวละครหนึ่งในที่แบบอยู่ในบ้านของป้าจ่อยนะครับเธอจะเป็นคนแรกปลานะครับนี่มันอย่างนั้นอ๋อป้าจ่อยซับ โอเค โอเคมาประมาณนี้นะครับ นี่พอเราได้ส่งเสร็จแล้วนะครับพี่สาวพี่สาวหัวนะครับนี่เขาก็จะมอบนี่นะครับเป็นเหมือนกับอัลบั้มการ์ดนะครับนี่มาให้กับเรา นี่การ์ดบล็อกนะครับเอาไว้ให้กับเราเนี่ยเก็บพวกการ์ดที่เราสุ่มได้มายังไงล่ะเออนี่ดูแบบว่ามีความเป็นมีความเกลือมีความกาชาในเกมเกมเนี้ย คือเกมเนี้ย mechanic หรือว่าอะไรเสริมๆเยอะมากเลยนะครับเท่าที่ผมเคยเล่นๆมานะ โอเคมาเดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับที่ผมจะชวนทุกคนไปทำก็คือการไปตรงนี้เลยนี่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 นะครับตรงนี้นี่เนื่องจากว่าทีมเรามีสี่คนแล้วนะครับไอ้ห้าคนเนาะรวมสีนวลด้วยซึ่งผมก็สงสัยว่าเราเนี่ยจะสามารถเอาชนะ อีนี่ได้หรือเปล่า <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปลองลองสู้กันดูนะครับว่าตอนนี้ทีมเรามีห้าคนแล้วเนี่ยเราจะสามารถชนะม็อกตัวใหญ่นี้ได้หรือเปล่าไปลุย อ๋อ อ่าอุ้ยตีเข้าอยู่นะ เคมา มา มาลุยเลยอีฟกาแล็กซี่ซาปียิน อ่านี่นะครับอ่าลืมบอกไปนะครับว่าตัวของเล็กเนี่ยเป็นคนชอบเต้นนะครับเป็นนักเต้นประมาณอย่างนั้นเนาะแล้วก็มีอาวุธเป็นค้อนใหญ่เนาะ ตัวของเล็กน่าจะเป็นกึ่งกึ่งสายเวทนะครับนี่ ประมาณอย่างนั้นเนาะโอเคนะเดี๋ยวให้เล็กลองใช้ท่านี้ดูนะครับนี่ อันนี้เป็นการโจมตีด้วยเวทนะครับหนึ่งเป้าหมายส่วนเคนเดี๋ยวให้อ่าลด ลดลดลดไอ้นี่ ให้ให้ debuff นะครับส่วนเหมือนเดิมนะครับทอนก็คืออ่าป้องกันเราไม่ใส่แทง เฮ้ยโจมตีเข้าอยู่นะ โจมตีเข้าอยู่อย่างงี้ได้นะมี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 โอกาสชนะมีโอกาสชนะ โอ้ยชนะเลยแหละ ว่าตีสามโอ้ชนะชนะชนะ อ่ามานี่นะครับสู้ได้นะครับนี่ผมจัดการลูกน้องหมดแล้วนะครับนี่ตอนนี้ก็คือแบบว่า อ่าเหลือแค่ตัวใหญ่ตัวเดียวเนาะซึ่ง อ่าตอนแรกอะเราสู้ไม่ได้เลยเพราะว่าเรามีแค่สองคนเลยแต่ตอนนี้เรามีห้าคนแล้วนะครับอืม เป็นอ่าการใช้วิชาที่แข็งแกร่งที่สุดบนโลกนะครับหรือวิชาหมาหมู่นะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูท่าไม้ตายของเร็กกันดีกว่านะครับนี่ผมเก็บท่าไม้ตายเอาไว้นะครับมาลองใช้ดู ท่าไม้ตายของเล็กนะครับเป็นการอ่าเสกสายฟ้าใส่ศัตรูนะครับนี่ใส่ทุกคนเลยมีโอกาสที่จะ ติดสถานะช็อกแล้วก็สตันด้วยนะครับนี่ เคมาผมเก็บไว้ลองใช้ผมเก็บมาลองใช้กันดูนี่แหละเผื่อว่ามันจะจบได้เลยเคไปลุย อ่า นี่ เอฟเฟกต์อลังการมากๆ <laughs> มา จบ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  เอาเหลือหน่อยหนึ่งเว้ยไปลุย อ่า เรียบร้อยนะครับ เราสามารถจัดการล็อกตัวใหญ่ได้แล้วนะครับ นี่ ว้าว ว้าว level up กันสามคนเลย ได้รับ Pocket Defib มานะครับ นี่ อ่า โอเค มาไปกันต่อ โอเค ถามว่าเราชนะแล้วเราได้ อ่ะอ่ะ มาถามว่าชนะแล้วเราได้อะไรนะครับ ก็คือถ้าเราชนะ เออเออกดผิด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  ผมจะเป็นกดขยายหน้าจอ <laughs> โทษครับ ก็คือถ้าเราชนะนะครับ เราสามารถที่จะมาขอรางวัลจากนี้ป้าจ่อยได้นะครับ นี่ อ่า เธอก็จะให้เนี่ยครับ Cat Seed Button มานะครับ นี่ประมาณอย่างนั้นเนาะ ซึ่ง Cat Seed Button เนี่ยเป็นของสวมใส่ให้กับอีฟนั่นเอง อ่า นี่ทำให้อีฟเนี่ยมี อ่า ความสามารถในการป้องกันนะครับ ธาตุแสงเนาะ นี่ ส่วนปลาที่เราได้มานะครับ ก็ให้กับตัวละครนี้เลยชื่อว่าแฟงนะครับ นะ นี่นะครับ อืม ซึ่งถ้าหากว่าเราหาปลาที่แบบว่า เธอก็จะบอกนะครับว่าปลานี้มีข้อมูลมีอะไรบ้าง เออ และถ้าเราหาปลาได้แบบว่า เออ หลากหลายชนิดนะครับ ประมาณอย่างนั้นเนาะ มาให้เธอเนาะ เธอก็จะมีรางวัลให้กับเราด้วย ประมาณอย่างนั้น ส่วนตัวละครนี้นะครับ มีชื่อว่าเซงเนาะ เซงเนี่ยมี อ่า เขาจะให้ เขาจะเป็นคนขายความ เขาเป็นคนขาย skill นะครับ นี่ นี่นะครับ นี่อย่างนี้ ซึ่งแต่ละ skill เนี่ย สิ่งที่ต้องจ่ายให้กับเซงก็คือตัวของ ดี เอ็น เอ Fragment นะครับ นี่ ซึ่งผมไม่มั่นใจนะครับว่า ดี เอ็น เอ Fragment เนี่ยมันได้มาจากไหน เออ จริงๆ ประมาณอย่างนั้นนะครับ ตัวของเซงนะครับ นี่ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับตัวละครสามคนนี้นะครับ นี่ โอเค ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมมีอีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่แบบว่าจะไปโชว์ให้กับทุกคนดู เดี๋ยว เดี๋ยวตามผมมากับอีกหนึ่ง อีกหนึ่ง save นะครับ อันนี้ผม ผม ผม save แยกเอาไว้ นี่ครับ นี่ อันนี้เป็นอีกหนึ่ง save นะครับ ที่ผม save แยกเอาไว้ คือประมาณว่าผมมา มาลองเล่นเกมนี้ก่อน ประมาณอย่างนั้นน่ะ แล้วก็เพื่อแบบว่ามาหามุก มาหาอะไรเล่นประมาณอย่างนั้นใช่ปะ และสิ่งที่ผมต้องการอย่างหนึ่งก็คือ นี่นะครับ Special Sale นะครับ คือผมหาตังมาได้เกิน สามพัน แล้วไง ผมก็เลยแบบว่า เออ มาอยากรู้ไงว่า e Special Sale เนี่ยมันคืออะไร ก็เลยแบบว่ามาทำตรงนี้แยกให้ทุกคนดูนะครับ เออ เป็นการไขข้อสงสัยด้วย โอเค จัดไป อ่า ได้ทานุกิ S มา อ่า ทานุกิ S คืออะไร อันนี้ อันนี้ผมยังไม่รู้นะ ทานุกิ S คืออะไร อ๋อ เป็นเหมือนกับ ดี เอ็น เอ นะครับ นี่ อ๋อ นี่ไงก็คือทานุกิ S นะครับ ก็คือ ดี เอ็น เอ ของตัว อ่า ทานุกินั่นเอง ก็คือเราจะสามารถให้สีนวลแปลงร่างเป็นทานุกิได้ อืม อ๋อ โอเคนะครับ ก็ประมาณอย่างนั้นนะครับ ก็คือเราต้องไปเก็บ ต้องไปเก็บไอ้นั่นกันอีกอยู่ดีเนาะ เคมา ถ้าอย่างนั้น อ่า แบบนะ เดี๋ยวผม ผม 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 เดี๋ยวผมจะจัดให้อย่างนี้นะครับ ทำให้แบบสีนวลเนี่ยแปลงร่างเป็นทานุกิแล้วกันเนาะ เคมา ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปคลิปนี้นะครับ ที่ผมมาพามาแบบว่า เออ มี mechanic อะไรใหม่เพิ่มเข้ามาในการทำ ในการทำด่านบ้าง ในการแบบว่า เออ ในส่วนที่แบบยังเป็นความลับอยู่ยังไม่รู้ยังไม่ได้ทำก็ได้ตอบโจทย์ไปในคลิปคลิปนี้แล้วนะครับ แล้วก็ไปสู้กับม็อกตัวใหญ่ด้วยนะครับ เป็น mini boss เนาะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบไปกดไลค์แชร์ subscribe ผมด้วยนะครับ โอเค บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าๆนะครับ บ๊ายบาย